ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเอาเพื่อนๆคลิปนี้มาดู เด่นสิบหน่วย เด่นสิบหน่วยบนนั้นเพื่อนนะเด่นสิบหน่วยบน เด่นสิบหน่วยบน บางทีก็ไปร้อยนั้นเพื่อนนะแต่สิบหน่วยมาทุกงวด อันนี้เป็นสูตรใหม่นั้นเพื่อนนะ เป็นสูตรใหม่ ก่อนจะถ่ายทำนี่ผมโทรคุยกับทางผู้กำกับหนังทางน้องจอกนั้นเพื่อนนะ เสร็จแล้วที่นี่ผมก็บอกแต้มดับ ร้อยสิบแกไป <coughs> เอาเพื่อนจะได้เห็นแต้มดับร้อยสิบสูตรเลขตัวเดียวดับร้อยสิบนั้นเพื่อนนะดับมาปี ปีกับหนึ่งงวดหรือเปล่าเพื่อนถ้าผมจำไม่ผิดมันอยู่หน้านี้ ยี่สิบห้างวด ปีหนึ่งยี่สิบสี่ ดับหนึ่งปีเต็มนั้นเพื่อนนะ หนึ่งปีเต็มหนึ่งปีเต็ม หนึ่งหนึ่งปีกับหนึ่งงวดเพราะมันยี่สิบห้างวดนี้ ยี่สิบห้างวดที่ผ่านไปงวดนี้งวดที่ยี่สิบหก ดูเด่น เด่นสิบหน่วยเลขหกตัวนั้นเพื่อนนะแต่ละสูตรสองสูตร สองสูตรอยู่คนละหน้าถ่ายถ่ายถ่ายคนละหน้านั้นเพื่อนนะ ถ่ายคนละหน้า ว่ามันอยู่คนละหน้า ต้องถ่าย ว่ามันได้เขียนชนกันอยู่คนละหน้าเพราะว่า <coughs> ผมเอาลิควิดลบสมุด มันมีช่องว่างอยู่ผมก็เลยลบเพื่อนอาจจะรำคาญตานอนเพื่อนนะ ผมคุยกับ ผู้ผู้กำกับหนังทางน้องจอกไปเมื่อกี้นี้ท่านบอกว่าเห็นผมลบเอาลิขิตมาลบสมุดเก่า เรามาเขียนท่านก็เลยว่าขอที่อยู่ ว่าจะส่งสมุดปกแข็งมาให้สักสองสามเล่มจะว่างั้นอ่ะ ก็ว่ากันไปนั้นเพื่อนนะ ผมก็บอกแต้มดับเจ็บไป แต้มดับตอนแรกผมมีอยู่สามแต้มแต้มดับร้อยสิบ แล้วนี่ผมเอาสูตรนี้เสร็จแล้วผมเหลืออีกสองแต้มนั้นเพื่อนนะผมเหลือแต้มดับอยู่สองแต้ม ก็คอยดูนั้นเพื่อนนะอันนี้ก็ดูเด่นสิบหน่วยแล้วก็ เด่นสิบหน่วยบนแล้วก็บวกแต้มดับไปด้วยอีกสูตรหนึ่งนั้นเพื่อนนะ จะเห็นพร้อมกันเพราะมันผมเขียนไว้หน้าเดียวกัน สามสูตรได้ ได้เด่นสิบหน่วยแล้วก็ได้ดับ แต้มดับร้อยสิบนั่นเพื่อนนะ เดี๋ยวปรับขึ้นมา ปรับขึ้นมานั้นเพื่อนนะ สูตรเลขแค่หน่อยเดียว เด่นสิบหน่วยนั้นเพื่อนนะเด่นสิบหน่วย เป็นสมุดที่ผมทำขนส่งช่วง หลายปีแล้วนะเพื่อนนี่ ตั้งแต่ปีปีไหน น่าจะปี ประมาณ เกือบสิบปีแล้วเนี่ยเพื่อนๆนี่เจ็ดแปดปีแล้ว ผมก็เลยลบ ลบแล้วก็มาเขียนใหม่ นี่ที่เอาวิกฤตลบยาวๆมาเนี่ยเพื่อนนี่ ลบที่เขาตีเส้นสมัยก่อน ที่ผมทำขนส่งอยู่อ่ะเด่นสิบหน่วย แต้มดับร้อยแต้มดับร้อยสิบนั้นเพื่อนนะตัวสีแดงแต้มดับร้อยสิบตัวสีแดงที่ผมบอกเพื่อนไปคลิปที่ผ่านมาก็บอกคลิปนี้ก็บอก เด่นสิบหน่วยเข้าสิบ เข้าหน่วย เข้าหน่วยเข้าสิบ เข้าสิบ เข้าสิบหน่วย ถ้ามีร้อยอาจจะมีมี อาจจะเป็นไปได้นะบางทีผมยังไม่วงนั้นเพื่อนนะเพราะว่าเป็นสูตรใหม่นั้นเพื่อนนะ เข้าสิบหน่วย เข้าสิบหน่วย เลขหกตัวเลขหกตัวเข้าสิบเข้าหน่วย อ่ะสองสูตรนั้นเพื่อนนะจะไปไวนี่ที่ผมเขียนบอกว่าแต้มดับ แต้มดับ ร้อยสิบ อ่า อันนี้คือ ผมเขียนตัวย่อนั้นเพื่อนนะร้อยสิบแต้มดับร้อยสิบเพื่อนดูว่ายังไม่มาบวกกันอย่างนี้เพื่อนนะ เอาหลักร้อยกับหลักหลักร้อยกับหลักสิบบวกกันเป็นแต้มดับร้อยสิบยังไม่มา ปีปีกับหนึ่งงวดนั้นเพื่อนนะผ่านไป อันนี้บวกกันได้ บวกกันได้ห้าแต้มดับของเราเลขแปดบวกกัน บวกกันได้บวกกันได้ได้สี่แต้มดับของเราเลขเลข เลขศูนย์ อ่ะ ไปเพื่อน เด่นสิบหน่วย เด่นสิบหน่วยนี่คือผลออก เข้าเจ็ด เข้าสี่ เข้าเก้า เพื่อนเด่นสิบหน่วย เด่นสิบหน่วยงวดที่ผ่านมาเข้านานเพื่อนนะ อ่ะแค่นี้พอ งวดที่ผ่านมาสาม สามเก้าสอง สามเก้าสอง เลขมันได้ งวดงวดก่อนนู้นได้ได้หนึ่ง บวกสามนะเพื่อนนะหนึ่งบวกสามอันนี้ผมเขียนเลขสองผมจะผมจะเขียนเป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งนั่นเพื่อนนะ อันนี้เลขสองนี่ไม่ใช่นั่นเพื่อนนะ บวกสามนั่นเพื่อนนะบวกสามนะ เลขสองนี่ผมเอาดินสอเขียนผมยังไม่ลบผมเขียนเป็นอีกสูตรหนึ่ง อ่าเท่ากับว่างวดนั้นเข้าเก้า เข้าเก้า อ่าเข้าเก้างวดที่ผ่านมาเข้าเก้าเข้าเก้าหลักสิบ หลักร้อยก็ไม่มีมีหลักสิบตัวเดียวหลักหน่วยไม่มี อ่า งวดหน้านี้ สี่เจ็ดแปด เก้าหนึ่ง สองตัวไหนจะมาสิบมาหน่วยอันนี้คือเด่นสิบหน่วย ไปดูอีกสูตรหนึ่งนั้นเพื่อนนะ มัน หกนาทีแล้ว เดี๋ยวคำเตือน วางไว้ก่อนเพื่อน เดี๋ยวค่อย ยกออก มันจะ นี่ อ่ะมาดูสูตรที่สองนั้นเพื่อนนะ ผมเอาผมเอาตำแหน่งเดียวทำนั้นเพื่อนนะเข้าสิบเข้าหน่วยแต่เลขหกตัวนั้นเพื่อนนะเลขหกตัวเข้าสิบเข้าหน่วยงวดเดียวกัน งวดเดียวกัน ไปในหมดอุปกรณ์ อุปกรณ์ต่างๆ เพื่อนจะเห็นเป็น ค่าเดินทางนั่นเพื่อนนะ ค่าเดินทางสมัยก่อนที่ผมให้ทาง ในบ้านเก่าที่เลิกกันมา ฝีมือแกก็ใช้ได้นั่นเพื่อนนะ ฝั่งนี้ก็ A A เท่าไหร่ อ่ะ ไป A คือสินค้า A นั่นเพื่อนนะราคาเท่าไหร่ที่ผมประมูลสมัยก่อน เด่นสิบหน่วย แถมร้อยอันนี้ผมวงหลักร้อยด้วย เข้าสิบ เข้าหน่วยเข้าสิบไม่ได้วงนั้นเพื่อนนะ ไม่ได้วง นี่ผมเอาตำแหน่งเดียวทำนั้นเพื่อนนะ เอาตำแหน่งเดียวทำ มางวดนี้เข้าสี่เข้าหก เข้าแปดนี่เข้าหลักร้อยนั้นเพื่อนนะเพื่อนก็ดู นี่ หก หกมาหน่วยศูนย์มาสิบนี่คือผลออก หก หกมาร้อยกับสิบ หกมา หกมาสิบ สี่มาสิบหน่วย สอง มาร้อยสิบ สี่มาสิบ หกมาสิบ นี่เป็นสูตรใหม่นั้นเพื่อนนะ ผมวงแต่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ผมว่าจะวงถ่ายผมเวลามันกระชั้นชิดไม่ไม่ได้วงนั้นเพื่อนนะ หกมาสิบศูนย์มาสิบ สองก็มาร้อยตามผมวงสีเขียว เก้า เก้ามาหน่วยเจ็ดไม่มา ศูนย์มาสองตำแหน่งเจ็ดไม่มี เจ็ดมาสองตำแหน่งมาสามเจ็ดเจ็ด สี่ สี่มาแปดมา ไม่มาสิบ มาหน่วยเด่นสิบหน่วย อันนี้มา มาร้อยสิบ เข้าหกนั้นเพื่อนนะเข้าหก นี่เลขหกเข้า มางวดถัดมา เจ็ดแปดเก้าหกเข้าสามตัวบน อ่ะอ่ะเอกสารรวม งวดถัดมา เจ็ดเข้าสองเข้าครบสามตัวบน สามเข้าแปดเข้าครบสามตัวบน เก้าเข้า ศูนย์เข้า ไม่ได้หลักร้อย งวดถัดมาห้าเข้าสองเข้าไม่ได้หลักร้อย งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาผลออกสาม สามเก้าสอง ติดสองนั่นเพื่อนนะติดสอง ไม่มีหลักร้อยสูตรนี้ ไม่มีหลักร้อย มาผมเขียน ทั้งสองสูตรมาให้เพื่อนนี่ดู สูตรที่ถ่ายไปแล้วมีขึ้นต้นด้วยเลขสี่ ข้างล่างเป็น เป็นแม็ก เป็นแม็กนั่นเพื่อนนะ เลขสี่ เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า เลขหนึ่งเลขสอง สูตรที่ถ่ายไปเมื่อกี้นี้นะเพื่อนนะ อ่ะมาดูกับสูตรนี้ เลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไป อ่ะ เพื่อนเห็นว่าตัวไหนจะมาสิบมาหน่วยเพื่อน บางทีตัวชนมาตัวบางทีตัวชนไม่มานั้นเพื่อนนะงวดนี้ งวดนี้ตัวชนมีสี่ มีแปด มีสอง บางทีตัวชนมาบางทีตัวชนไม่มา งวดที่ผ่านมาตัวชนไม่มา จับก้อยกันสูตรนั้นได้เจ็ดไอ้สูตรนั้นได้เก้าสูตรนี้ได้สอง อ่าสูตรสูตรฝั่งขวามือเมื่อกี้นี่ สูตรฝั่งซ้ายมือเมื่อกี้นี่ได้เก้า หลักร้อยไม่เข้ามางวดนี้ เพื่อนเห็นไหมว่ามันตัวไหนจะมาสิบมาหน่วยไหม สี่เจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสูตรที่ถ่ายไปแล้ว สูตรนี้ สามสี่หก แปด ศูนย์ สอง มาสิบมาหน่วย มาสิบมาหน่วยยี่สิบห้างวดผ่านไป งวดนี้งวดที่ยี่สิบหก ทั้งงวดนี้เข้าทั้งสองสูตร ก็เป็นหนึ่งปีหนึ่งหนึ่งปีหนึ่งเดือนนั้นป่ะนะ หนึ่งปีหนึ่งเดือน อ่ะเป็นหนึ่งปีหนึ่งเดือนตัวไหนจะมาผมว่า ผมดูแล้วมาทั้งคู่นั้นเพื่อนนะมาทั้งคู่ มาทั้งคู่ เผื่ออาจจะได้หลักร้อยตัวหนึ่งนั่นเพื่อนนะ เผื่ออาจจะได้หลักร้อยสูตรหนึ่งสูตรไหนจะเข้าหลักร้อยเพื่อนก็ดูเอา ผมว่าน่าจะเป็นไปได้นั้นเพื่อนนะ นี่สูตรที่ถ่ายไปแล้วนี่สูตรนี้อ่ะ คลิปนี้เอาเท่านี้เพื่อน แต้มดับร้อยสิบแต้มสามนั้นเพื่อนนะ แต้มดับร้อยสิบแต้มสาม ที่แต้มสามที่ผมถ่ายไปสูตรสูตรนั้น แต้มสามแต้มดับร้อยสิบนั้นเพื่อนนะบวกกัน บวกกันไม่เอานั้นเพื่อนนะเอาหลักร้อยกับหลักสิบบวกกันได้แต้มสามไม่เอา ยังไม่ผิด งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่ยี่สิบห้างวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบหกแต้มตัวเดียวยังไม่ผิด บวกกันในแต้ม หลักร้อยกับหลักสิบบวกกันในแต้มสามไม่เอาอ่ะคลิปนี้เท่านี้เพื่อน เอาไปเป็นแนวทางนั้นเพื่อนนะถ้าสูตรมันยังไม่ผิดเราต้องทำต่อเราต้องหา เราไม่รู้ว่าตัวไหนจะมา แต่ผมตัดสิบหน่วยแล้ว ถ้าตามตามสูตรผมตัดสิบหน่วยแล้วผมเหลืออีกชุดเดียวนะสามตัวบนงวดนี้ อ่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ